อยู่นี่เองเหรอ นอทำเป็นเก๊กหล่อ เออ มีการโพสทงโพสท่า เออ ก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ หายไปแล้ว ฉันเปิดร้าน เออเพิ่งเปิดร้านอาหารภัตตาคารเนาะ แล้วก็มันสำเร็จมากเลย แต่ว่าในหลายปีผ่านมาเนี่ย เรามีคู่แข่ง นี่คือเรานะคุณเราหล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งในเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์หรอ ดังนั้นฉันตัดสินใจที่จะไปขโมยสูตรลับ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาวิชีเพลย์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 วันนี้อยู่กับเกมเอ่อ Ronald McDonald นะครับ วันนี้เราแต่งตัวสีแดงนี่เป็นไงว่าวันนี้เรารับบทเป็นคู่แข่งของ Mcdonald นะครับทุกคนก็คืออะไรเชสกิลทุย วันนี้เรารับบทเป็นเอ่อพนักงาน เค เอฟ จี เค เอฟ ซี นะตามเนื้อเรื่องเนาะก็คือเราจะต้องไปเป็นนาตาชาโรมานอฟนะครับในการที่จะไปเอาสูตรลับการทำแฮมเบอร์เกอร์แสนอร่อยนะครับจาก Mcdonald ถ้าเราพูดตามตรงเนี่ยอะไรที่อร่อยใน Mcdonald คืออะไรเฟรนช์ฟรายอย่างนี้เนาะแล้วก็ไอติมไอติมโคนชอบมาก I love แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนดูแก่จังเลย กิน Happy Meal เออแล้วมันจะได้ของเล่นต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมเออส่วน เค เอฟ ซี เนี่ยที่เราให้เลยนะก็อย่างเช่นเออข้าวข้าวที่แบบโปะโปะกับพวกไก่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไก่กรอบหรืออะไรเงี้ยวิงแซบพูดแล้วหิวเข้าได้นะครับสปอนเซอร์อาหาร <laughs> อ่ะเรามาดูกันว่าภารกิจของเรานะครับ agent เค เอฟ จี วันนี้นะครับจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะตุยเย่วันตันตะเป้ไอโกะนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลย มีสามชีวิต วิ Objective หา Secret เหรอ Interact Object Page E Drop Item Page G E กับ G โอเค โอเค อุ้ยนี่คือร้าน Mcdonald เหรองั้นเหรอ อุ้ยอะไรอ่ะ เสียงน่ากลัวเกิน เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อุ้ยมีคนอยู่ในนั้นด้วยสวัสดีครับ เฮ้ยหวัดดี สวัสดีครับ อ้าวเหลือสองชีวิตทุเรศ อ๋อห้ามให้มันเห็นเงี้ยหรอ ได้เลย <gasps> แล้วกูมาเห็นกูได้ยังไงอะ อุ้ยน่ากลัว อุ้ย แล้วเดินไงเร็วๆอ่ะ เขาบอกแอบได้ เมื่อกี้มันมีทิปอยู่แอบไม่มีใครเห็น เฮ้ยอีเดอร์ไม่เห็นละชี ไปไป เฮ้ย หุ้ย ห้องน้ำ ไปละ ไม่มีใครได้ยิน และฉันก็มี ในส่วนของแฉลง เอาแฉลงไปทำอะไร ไปตีไม่ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะ ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำ มันหลอกให้ตายใจ เฮ้ยเด้อ กูเดินออกไปไงวะ ไม่เห็นไม่เห็นหรอกตาบอด จริงๆ นั่น <laughs> เอื้อ หูยากเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอะไรอะ อะไรอะเอื้อ ภารกิจไม่สำเร็จหรอ อุ้ยแล้วปาระเบิดอีก มีการจบสามแบบ เอาล่ะ เมื่อกี้ถือว่าเราเล่นเพื่อให้จบแบบที่หนึ่งนี่เราจะลองใหม่ แจ กดไงอะ นี่ไง อ๋อกุญแจในห้องน้ำมันอยู่ไหนอะ มึงมันอยู่ไหนอะ คุณผู้ชมครับ <laughs> หลอนจัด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 เลย คุณพี่ อย่า แล้วทำไมเราวิ่งไม่ได้อ่ะ งงง แอบไม่มีใครเห็นเราต้องเข้าไปในห้องน้ำครับ นี่ อุ้ย แน่ เอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอากุญแจไปเปิดในห้องน้ำอันนั้นเห็นปะมันมีมันมีเอ่อสิ่งที่เรียกว่า lockers อะไรอะปืน <laughs> เราไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปตายซะ นี่แล้ว อันนี้ก็จบแบบหนึ่งเย่แล้วเราถือว่าเราได้ ก็น่าจะได้นะสูตรลับถูกไหม ว่าเราจัดการอีตัวเอ่ออีแมคโดนัลล์ไปแล้วอะดิอ่ะเรามาดูจบแบบที่สองซึ่งน่าจะเป็นแบบว่าเราขโมยได้ปะซึ่งทำไงอะ อย่างนี้ เห็นกูหรือเปล่า ต้องไม่รีบเดินไปที่หน้าร้านเว้ยทุกคนเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อีนางนี่ <gasps> เห็นกูหรือเปล่า อะไรอะ Insert Happy Meal Happy Meal อยู่ไหนอะ นี่ใช่ Happy Meal ไหม <gasps> อยู่นี่ เดี๋ยวเข้ามานะ หายได้หรอแอบได้ เข้ามาเปล่าวะ ไปแล้ว นี่ไง Happy Meal ปะ ประตูก่อนเลย Happy Meal อยู่นี่ครับ เอ้า ต้องใช้แฉลง อยู่นี่เองเหรอ เอาวะ เฮ้ยเสียงอะไร โอเค ไม่เห็นหรอกเออ กูไปละหึง ไปก่อนนะครับปิดประตูเพื่อความแน่ใจหนึ่งครั้งก่อน ไม่เปิดไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ไปยังปิดประตู ใส่ไปเลย โอเค วาง Happy Meal นี่ ลาก่อนนะจ๊ะ <laughs> ฉันคือนาตาชาไงล่ะ นี่ไง นี่ทำฉันก็ว่าหลายรอบ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ระเบิดร้านคู่แข่งไปเลยเหรอ เลิศ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ronald McDonald นะครับ เป็นไง ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมที่เออ เป็นสายลับเฉยๆ แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ คือตอนที่โรนัลมันหันอยู่ดีมันมาตีตีหน้าเราอะตกใจอยู่เด้อเออ ก็เป็นเกมที่มีฉากจบ สาม แบบนะครับ ก็เล่นให้ครบทั้ง สาม แบบแล้วนะครับสำหรับข้อคิดนะครับก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับธุรกิจเนาะเรามองว่าการทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าการความเจริญก้าวหน้าในการทำงานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายผู้อื่นก็ได้ในนี้มาทำลายผู้อื่นเนาะแล้วเรารู้สึกยังไงจริงๆแล้วอะการทำลายผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะพอเราประสบความสำเร็จเราก็นั่งคิดว่าเออรู้สึกผิดอะสู้เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เออเราประสบความสำเร็จแล้วเราภาคภูมิใจไปกับมันดีกว่านะครับใครที่มีความฝันนะครับอยากจะรวยอยากประสบความสำเร็จนะครับอย่าไปทำร้ายคนอื่นเลยนะครับเราก็ไม่อยากให้คนมาทำร้ายเราเหมือนกันแหละถูกไหมล่ะเอ่อพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มุ่งมั่นกับมันนะครับอย่าไปทำร้ายคนอื่นนะครับมีมิตรรอบกายดีกว่ามีศัตรูเยอะนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่ะเกมมีมมีมเกมปัญญาอ่อนอย่างนี้นะครับยังสามารถมีข้อคิดดีๆได้ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ